เรื่องแปลกเรื่องแรก เรามาเริ่มกันที่ยีราฟตัวเมียอายุ ห้า สัปดาห์ เพิ่งเกิดใหม่ที่สวนสัตว์ไบรท์ รัฐเทนเนสซีเมื่อปลายเดือนที่แล้ว แต่กลับไม่เหมือนแม่ของเธอ ที่เกิดมาโดยไม่มีจุดใดๆเลย ซึ่งถือว่าพบเห็นได้ยากมาก ยีราฟเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สูงที่สุดในโลก ด้วยความสูง สิบสี่ถึงสิบห้า ฟุต เมื่อแม่คลอดออกมาลูกจะสูงอยู่ราว หก ฟุต ซึ่งโดยปกติลายจุดจะทำหน้าที่เป็นรูปแบบของการพรางตัวในป่า ผิวหนังใต้จุดนั้นยังมีระบบหลอดเลือด ที่ช่วยให้ยีราฟระบายความร้อนผ่านจุดศูนย์กลางของแต่ละจุด ซึ่งเป็นรูปแบบการควบคุมความร้อนนั่นเอง แต่ตัวนี้มันเกิดมามีจุดสีน้ำตาลปกคลุมทั้งตัว ลูกยีราฟหายากไม่มีจุดตัวนี้ตอนนี้เธอมีชื่อแล้ว หลังจากมีผู้โหวตเกือบ สี่หมื่น คน ชื่อที่ได้รับเลือกคือคิเปคี ซึ่งเป็นคำภาษาสวาฮิลี แปลว่ามีเอกลักษณ์ นึกแล้วก็สงสารเจ้ายีราฟตัวน้อยจัง เกิดมาแล้วผิวหนังเป็นสีน้ำตาลทั้งตัว หรือว่าจะเป็นยีราฟแต่ลายเป็นสิงโต แล้วยีราฟด้วยกันมันจะสงสัยไหมว่า ทำไมเพื่อนมันถึงเป็นแบบนี้ เรื่องต่อมา หน่วยยามฝั่งของสหรัฐได้จับกุมชายคนหนึ่งชื่อเรซาบาลูจิวัย สี่สิบสี่ ปี อาศัยอยู่ในฟลอริดาซึ่งเป็นผู้ลี้ภัยจากอิหร่าน ซึ่งพยายามสานความฝันอันยิ่งใหญ่ โดยใช้การวิ่งอยู่ภายในวงล้อหนูแฮมสเตอร์ขนาดใหญ่ ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังลอนดอนประเทศอังกฤษ ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า สี่พัน ไมล์ แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ขณะที่หน่วยยามฝั่งกำลังเตรียมรับมือกับพายุเฮอริเคนแฟรงคลิน ซึ่งเป็นพายุระดับสี่ที่จะพัดถล่มพื้นที่บางส่วนของแคริบเบียน และเคลื่อนตัวเข้าสู่สหรัฐอเมริกา หน่วยยามฝั่งได้พบกับบาลูจิและเรือทำเองดังกล่าว อยู่ห่างจากเกาะไทบีรัฐจอร์เจียประมาณ เจ็ดสิบ ไมล์ ปัญหาสำคัญอยู่ที่เรือ ที่จักกันในชื่อเรือไฮโดรพอต เป็นวงล้อหนูแฮมสเตอร์ขนาดใหญ่ที่ลอยได้ทำมาจากทุ่นและลวด หน่วยยามฝั่งประเมินว่า กำลังเดินทางที่ไม่ปลอดภัยอย่างชัดแจ้ง จึงพยายามจะยุติการเดินทาง เจ้าหน้าที่เข้าหาบาลูจิด้วยเรือลำเล็กและสั่งให้ออกมาจากทุ่น แต่นายคนนี้ไม่ยอม และโชว์มีดสองเล่มและขู่ว่าจะทำร้ายตัวเอง หากเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนเรือ และยังขู่ว่าจะระเบิดตัวเอง เจ้าหน้าที่เห็นเขาถือสายไฟอยู่ในมือจึงเชื่อ อีกสองวันต่อมาเจ้าหน้าที่ใช้ความพยายามอีกครั้ง จนสามารถเอานายบารุจิออกจากวงล้อแฮมสเตอร์ ที่ลอยอยู่ได้อย่างปลอดภัย บารุจิถูกนำตัวขึ้นฝั่งที่หาดไมอามี่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยได้รับการปล่อยตัวด้วยเงินค้ำประกันมูลค่า สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ขณะที่คดีอยู่ระหว่างการพิจารณา เขาถูกห้ามไม่ให้เดินทางออกนอกเขตของฟลอริดา และไม่สามารถออกทะเลหรือขึ้นเรือในทะเลได้ ตอนนี้บาลูจิถูกตั้งข้อหา ขัดขวางการขึ้นเครื่องและฝ่าฝืนคำสั่งของกัปตันท่าเรือ คงต้องรอดูกันต่อไปว่า จะเพียงพอที่จะเก็บบาลูจิไว้บนบกหรือไม่ เรื่องต่อไปค่ะ การขโมยไอโฟนที่แปลกประหลาดของผู้หญิงชาวจีน กลายเป็นกระแสไวรัล ผู้หญิงคนหนึ่งในจังหวัดฝูเจี้ยนทางตอนใต้ของจีน พยายามขโมย ไอโฟน สิบสี่ มูลค่า เก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ หรือเกือบ สามหมื่นสี่พัน บาท จากร้าน Apple Store โดยหญิงสาวรายนี้เดินเข้ามาในร้านจนถึงหน้าแท่นที่จัดแสดงสมาร์ทโฟน ทำทีเหมือนว่าจะเข้ามาทดลองใช้ก่อนตัดสินใจซื้อ แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จู่ๆเธอก็โน้มตัวและก้มหน้าลงไป แล้วใช้ฟันทั้งกัดทั้งแทะอย่างกับหนู ไปที่สายป้องกันการขโมยโทรศัพท์มือถือโดยใช้เวลาไม่ถึงสองนาที หลังจากนั้น เธอก็เอาโทรศัพท์วางลงในกระเป๋าแล้วก็เดินออกจากร้านไป หลังจากผู้จัดการร้านชื่อหวังได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด และเข้าแจ้งความกับตำรวจ ซึ่งสามารถจับกุมได้บริเวณนอกบ้านพักของเธอ นางสาวชิวแจ้งกับตำรวจว่า ในตอนแรกเธอตั้งใจที่จะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่หลังจากทำเครื่องเดิมหายไป แต่เมื่อเห็นราคาแล้วเธอจึงตัดสินใจขโมยมันทันที วิดีโอดังกล่าวทำให้หลายคนประหลาดใจ ว่าเธอไม่รู้หรอว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกที่ ในขณะที่อีกคนพูดติดตลกว่า เธอช่างมีฟันที่แข็งแรงอะไรอย่างนี้ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แจนน่าคลินตันผู้เป็นแม่กำลังนั่งอยู่บนระเบียงหลังบ้านของเธอ และเฝ้าดูชาลีลูกชายวัย สิบเอ็ด ปีกำลังตกปลาในบ่อน้ำหลังบ้านของพวกเขาในโอคลาโฮมา จู่ๆเขาก็เริ่มตะโกนเรียกและกรีดร้องด้วยความตกใจว่า โอ้พระเจ้า แม่ โอ้พระเจ้า ปรากฏว่าชาลีจับปลาคูได้ซึ่งเป็นปลาที่มีลักษณะคล้ายปลาปิรันย่า มีฟันที่ใหญ่โตจนทำให้นักว่ายน้ำหวาดกลัวมานานแล้ว แต่ตัวที่จับได้นี้มีฟันและขนาดเหมือนมนุษย์มาก ทางครอบครัวคลินตันได้โพสต์รูปถ่ายของปลาที่ผิดปกตินี้บนเพจ Facebook ซึ่งปลาคูไม่ใช่ปลาท้องถิ่นแต่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้ ตัวนี้กลับมาว่ายอยู่ในบ่อน้ำเล็กๆอยู่แถวบ้านของเธอ เธอกล่าวว่า ปกติเราคุ้นเคยกับการจับปลากระพงหรือปลาชนิดอื่นเพียงไม่กี่ตัว ฉันหมายถึงว่าไม่มีอะไรที่มีปากและฟันเหมือนมนุษย์อย่างน่าประหลาดใจ เหมือนกับว่าพวกมันมีฟันที่ทำมาเพื่อการบดโดยเฉพาะ อย่างไรก็ตามปลาคูตัวนี้ก็ได้ถูกปล่อยกลับลงไปในน้ำเช่นเดิม เรื่องสุดท้าย ที่พิพิธภัณฑ์แฟรงคลินในฟิลาเดลเฟียเมื่อปี สองพันห้า ร้อยหกสิบ มีการจัดนิทรรศการนักรบดินเผา ประติมากรรมเหล่านี้มีอายุระหว่าง สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยเก้า ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งถูกยืมมาจากประเทศจีน ปรากฏว่ามีกระทาชายนายไมเคิลโรฮาน่า ชายชาวเดลาแวร์ซึ่งในขณะนั้นมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี ได้มาร่วมงานปาร์ตี้คริสต์มาสที่พิพิธภัณฑ์ และได้แอบหนีออกจากงานปาร์ตี้ เพื่อเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ซึ่งปิดไม่ให้ผู้ร่วมปาร์ตี้เข้าชม โรฮาน่าใช้ไฟฉายของโทรศัพท์เดินไปรอบๆห้องที่มีแสงสลัว และถ่ายเซลฟี่พร้อมรูปปั้นในพื้นที่จัดแสดง จากนั้นเขาก็หักของบางอย่างออกจากรูปปั้นตัวหนึ่งแล้วใส่ไว้ในกระเป๋าด้านหน้า โรฮาน่าหักนิ้วโป้งจากรูปปั้นที่เรียกว่าทหารม้า ซึ่งมีวงเงินประกันสูงถึง สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ และนำมันกลับไปที่บ้านของครอบครัวในเมืองแบร์ รัฐเดลาแวร์ ตำรวจเข้าตรวจค้นและพบหลักฐานดังกล่าวในบ้าน จึงถูกตั้งข้อหาขโมยและปกปิดทรัพย์สิน การกระทำของเขาถือว่าเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรง โดยการทำลายสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นมรดกโลก ได้สร้างความเสื่อมเสียให้กับสหรัฐ ทั้งในสายตาจีนและผู้คนทั่วโลก ซึ่งอาจทำให้เขาต้องติดคุกนานถึง สามสิบ ปี ในต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาศาลตัดสินให้จำคุก ห้า ปี แต่เมื่อโรฮาน่ายอมรับสารภาพ ศาลได้เมตตาและลดโทษจำคุกเหลือเพียง หก เดือนเท่านั้น แต่จะต้องทำงานบริการสังคมเป็นเวลา หนึ่งร้อย ชั่วโมง และจ่ายค่าปรับ ห้าพัน ดอลลาร์ และนี่คือเรื่องแปลกๆของวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม ไลค์ แชร์ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณมากค่ะ